ครับพี่น้องครับจุดหนึ่งที่ควรระวังในเรื่องของการอธิษฐาน นั่นก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงการอธิษฐานแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกจะเชื่อในพระเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกจะนมัสการ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกจะอย่างนั้นอย่างนี้ ตรงนี้ให้ระวังนะครับพี่น้อง ตรงที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้แหละพระเจ้าจะทดสอบเลย ทดสอบพี่น้องเลย เกิดขึ้นจริงๆครับ แต่ทดสอบว่าพี่น้องจะเชื่อจริงหรือเปล่า เพราะพี่น้องกล่าวว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พระองค์ก็จะทรงทดสอบเลย ส่งทิ้งสิ่งทดสอบมาเลย เพราะฉะนั้นควรจะกล่าวด้วยคำว่า โดยพระเจ้าลูกจะเชื่อ โดยพระเจ้าลูกจะนมัสการนะครับ โดยพระเจ้าลูกจะอธิษฐาน นี่ครับ อธิษฐานแบบนี้จะไม่โดนทดลอง จะไม่โดนทดสอบ แต่ถ้าพี่น้องอธิษฐานว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เนี่ยโดนทดสอบแน่ครับ โดนทดสอบแน่ ระวังไว้นะครับ เปลี่ยนใหม่จากคำว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกจะเชื่อในพระองค์ เปลี่ยนคำที่ยกทิ้งออกไปเลย ให้กลายเป็นคำว่า โดยพระองค์ลูกจะเชื่อในพระองค์ โดยพระองค์ลูกจะเชื่อฟัง โดยพระองค์ลูกจะอธิษฐาน โดยพระองค์ลูกจะนมัสการ ใช้คำนี้ครับ โดยพระองค์ลูกจะรัก โดยพระองค์ลูกจะเมตตา โดยพระองค์ลูกจะอภัย เนี่ยใช้คำนี้ใช้โดยพระองค์ อย่าไปใช้คำว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องนะครับ ระวังให้ดี สวัสดีครับ